ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามการเยี่ยมบ้านนักเรียน โรงเรียนบ้านศาลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ตั้งอยู่เลขที่ สองหนึ่งสาม บ้านศาลา ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี บริหารงานโดย นายผดุงศักดิ์ วันจงคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศาลา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสอง คน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หลักการและแนวคิด เจตนารมณ์และหลักการพื้นฐานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นกระบวนการการดำเนินงานที่มีแบบแผน ขั้นตอนชัดเจนในการส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน และแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ บนพื้นฐานของความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมรับผิดชอบ ร่วมคิด ร่วมปฏิบัติ ร่วมพัฒนา และร่วมแก้ไขปัญหาจากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ความสัมพันธ์ของหลักสูตรแกนกลางกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กระบวนการของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขั้นตอนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของ สพฐ ครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษา จะทำการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองนักเรียน การพัฒนาส่งเสริมนักเรียน การป้องกันการแก้ไขปัญหา และการส่งต่อปัญหา การเยี่ยมบ้าน การเยี่ยมบ้านเป็นกิจกรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มักจะนำไปใช้มากในขั้นตอนการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ช่วยให้ครูรู้จักนักเรียนอย่างลึกซึ้ง และมีข้อมูลเชิงประจักษ์ สามารถนำไปใช้ในการส่งเสริมพัฒนารวมถึงการป้องกันแก้ไขได้อย่างเหมาะสม โดยมีกิจกรรมย่อยดังนี้ หนึ่ง ระยะเตรียมการ ทางโรงเรียนประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองทราบ ในการดำเนินงานโดยใช้สื่อหลากหลาย เช่น การประชุมผู้ปกครอง การจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าวหมู่บ้าน เป็นต้น ทางโรงเรียนได้รวบรวมสังเกตการศึกษาข้อมูลนักเรียน ทั้งข้อมูลเชิงพฤติกรรมและเชิงกายภาพ เช่น พฤติกรรมขณะอยู่โรงเรียน การแต่งกาย ความสะอาดของร่างกาย การเดินทางไปกลับจากบ้านถึงโรงเรียน เป็นต้น เพื่อนำมาวิเคราะห์ สรุป และกำหนดวัตถุประสงค์ในการเยี่ยมบ้าน ระยะการเยี่ยมบ้าน ทางโรงเรียนได้มีการพูดคุยและนัดผู้ปกครองของนักเรียน เพื่อจะไปเยี่ยมบ้าน ครูที่ปรึกษาออกเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยรวบรวมข้อมูล การสังเกตภาพที่อยู่อาศัย พฤติกรรมของนักเรียน ทั้งในโรงเรียน และพฤติกรรมของนักเรียนระหว่างอยู่บ้าน โดยมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกับผู้ปกครองของนักเรียน สาม ระยะหลังจากการเยี่ยมบ้าน ครูประจำชั้นได้ทบทวนข้อมูลจากการสังเกต รวมถึงภาพถ่ายที่ได้จากการเยี่ยมบ้าน เพื่อสรุปข้อมูลข้อสังเกตของนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำไปใช้ส่งเสริม พัฒนาการป้องกันและแก้ไขได้อย่างเหมาะสม และมีการสรุปรายงานการเยี่ยมบ้านเพื่อรวบรวมเป็นหลักฐานในการรายงานต่อไป การประชุมหารือ การดูแลนักเรียนหลังการเยี่ยมบ้าน ทักษะชีวิต Life Skill ทักษะชีวิตเป็นความสามารถของบุคคลที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆ รอบตัวในสภาพสังคมปัจจุบัน และเตรียมความพร้อมสำหรับการปรับตัวในอนาคต องค์ประกอบของทักษะชีวิต มีดังนี้ หนึ่ง การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่นหมายถึง การรู้จักความถนัดความสามารถ จุดเด่น จุดด้อยของตนเอง เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล รู้จักตนเอง ยอมรับ เห็นคุณค่าและภาคภูมิใจในตนเอง และผู้อื่น มีเป้าหมายในชีวิต และมีความรับผิดชอบต่อสังคม สอง การวิเคราะห์ ตัดสินใจและแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ การวิเคราะห์ตัดสินใจและแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์หมายถึง การแยกแยะข้อมูลข่าวสารปัญหา และสถานการณ์รอบตัว วิพากษ์วิจารณ์ และประเมินสถานการณ์รอบตัว ด้วยหลักเหตุผล และข้อมูลที่ถูกต้อง รับรู้ปัญหาสาเหตุของปัญหา หาทางเลือกและตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆ อย่างสร้างสรรค์ สาม การจัดการกับอารมณ์และความเครียด การจัดการกับอารมณ์และความเครียด หมายถึง ความเข้าใจและความรู้เท่าทันสภาวะอารมณ์ของแต่ละบุคคล รู้สาเหตุของความเครียด รู้วิธีการควบคุมอารมณ์และความเครียด รู้วิธีผ่อนคลาย หลีกเลี่ยงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์ไปในทางที่ดี สี่ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นหมายถึง การเข้าใจมุมมอง อารมณ์ ความรู้สึกของผู้อื่น การใช้ภาษาพูด ภาษากาย เพื่อสื่อสารความรู้สึกนึกคิดของตนเอง รับรู้ความรู้สึกนึกคิดและความต้องการของผู้อื่น การวางตัวได้ถูกต้องเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ ใช้ภาษาสื่อสารที่สร้างสัมพันธภาพที่ดี สร้างความร่วมมือ และการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านศาลา ได้ดำเนินการการเยี่ยมบ้านและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นไปตามเจตนารมณ์ของสพฐ จนทำให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ บนพื้นฐานของความแตกต่างระหว่างบุคคล หน่วยงานและผู้ปกครอง มีความรู้ ความเข้าใจ ให้การช่วยเหลือการดำเนินงานของโรงเรียนเป็นอย่างดียิ่ง
ตา เด่นดนตรีกีฬาให้เรียนเล่า สามัคคีมีน้ำใจให้ยืนยาว คู่กับเราโรงเรียนบ้านศาลา สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้ที่เจริญ พัฒนาความรู้วิชาทักษะให้เพลิน ปรัชญาช่วยเสริมเพิ่มวินัยใฝ่ทำดี